สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าปู่ย่าตายายทุกคนเลยนะฮะ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้ Google Doc ซึ่งเป็นการพิมพ์ด้วยเสียง เบื่อกันไหมครับเพื่อนๆ เวลาที่เวลาเราจะพิมพ์งานอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะ เราต้องใช้การพิมพ์เอาซึ่งบางอย่างมันมีข้อความที่ยาวมาก บางอย่างเราก็ก๊อปลงมาจากในเว็บเขาไม่ได้ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเครื่องมือนะครับพิมพ์ด้วยเสียง ซึ่งระบบนี้นะครับก็มีลักษณะการทำงานเหมือนกันกับการพิมพ์ด้วยเสียงบนระบบ Android นั่นแหละฮะสำหรับใครนะครับที่ใช้ Android ก็จะรู้ดีนะครับว่าเขามี Google พิมพ์ด้วยเสียงนะครับ ซึ่งส่วนใครนะครับที่ใช้ iPhone นะครับหรือระบบปฏิบัติการ iOS ไม่ว่าจะเป็น iMac นะครับ MacBook หรือว่าจะเป็นตัว iPhone เองเนี่ยนะครับเขาก็จะมีคุณ Siri นะฮะช่วยในการแปลเสียงของคุณนะครับให้เป็นตัวหนังสือด้วยเช่นเดียวกันเอาละครับพูดกันมาขนาดนี้แล้วเพื่อนๆคงจะสนใจกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะสำหรับสายขี้เกียจเลยนะเนี่ยเอาละครับไม่รอช้ายังไงเราก็ไปรับชมวิธีการใช้งาน Google Doc กันเลยแล้วกันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆต้องมีการล็อกอินเข้าบัญชี Google ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือจะเป็น Hotmail นะครับอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับซึ่งเมื่อเพื่อนๆล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะครับจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆพิมพ์ลงไปในช่อง URL ด้านบนนะครับ doc dot google dot com นะครับนี่ครับเมื่อเปิดหน้า doc มาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นงานนะครับที่เคยทำไปนะครับจะเป็นวิจงวิจัยอะไรนะสารพัดไม่ต้องไปสนใจมันหรอกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้เป็น Google Chrome นะครับมากกว่า เนื่องจากเท่าที่ลองแล้วเนี่ย Microsoft Edge นะครับจะยังไม่รองรับการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับผมจะลองเปิดให้ดูนะฮะนี่อันนี้เป็น Microsoft Edge นะครับเห็นไหมครับจะยังไม่รองรับการพิมพ์ด้วยเสียงนะครับสำหรับการเปิดหน้า Document ขึ้นมาใช้งานนะครับก็จะมีด้วยกันสองวิธีนะครับวิธีแรกก็คือมุมขวาล่างตรงนี้นะครับกดปุ่มบวกนะครับจากนั้นนะครับก็จะมีเอกสารขึ้นมานะครับให้พิมพ์นะครับส่วนวิธีที่สองกดเครื่องหมายบวกนะครับด้านบนซ้ายตรงนี้นะครับก็จะเข้ามาเหมือนกันพอดีอันนี้ของผมมันไม่ขึ้นนะเนาะนะครับเมื่อเปิด Document ขึ้นมาแล้วนะครับเราจะเห็นรูปร่างหน้าต่างนะครับคล้ายๆกับ Microsoft Word เลยนะครับซึ่งมันก็คล้ายๆแหละมันก็ไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่หรอกครับแต่การใช้งานก็เหมือนกันนะครับก็คือการพิมพ์เข้าไปนะครับแล้วก็เซฟนะฮะเซฟได้ปกติมีข้อดีก็คือเราสามารถเซฟขึ้นกับ Google ได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆดูแถบเครื่องมือนะครับด้านบนตรงนี้นะครับเลือกการพิมพ์ด้วยเสียง นะครับ เมื่อกดมาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีรูปไมค์นะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ สำหรับวิธีที่สองก็คือการกด Control Shift แล้วก็ตัว S นะครับ ก็คือจะเป็นคีย์ลัดนั่นเองนะครับ ก็จะขึ้นมาเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ผมถนัดในการกดตรงนี้มากกว่าเนาะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อได้ปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ แค่กดปุ่มแล้วเราก็พูด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะสามารถใช้งานได้แล้วนะครับ โอเค แต่ มันมีข้อดีแล้วมันก็ต้องมีข้อเสียถูกต้องไหมครับ บางสิ่งบางอย่างที่เราพูดไปเนี่ย มันก็ พิมพ์ให้เรามา ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานจริงดูนะครับ ซึ่งผมได้ มีการ สร้างประโยคประโยคมาประโยคนึงนะครับ โดยประโยคเนี้ยก็คือเราจะลอง พูดแล้วให้เขาพิมพ์ไปดูซิว่ามันจะตรงตามที่ ข้อความที่เราแคปมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยครับผม ประโยชน์และสรรพคุณเตย ใบเตยนำมาห่อทำขนมหวานเช่นขนมตะโก้ ใบนำมามัดรวมกัน ใช้สำหรับวางในห้องน้ำ ห้องรับแขก เพื่อให้อากาศมีกลิ่นหอม ช่วยในการดับกลิ่น หรือใช้ใบเตยสดนำมายัดหมอน ช่วยให้มีกลิ่นหอม นำมาใช้เป็นสารแต่งกลิ่นบุหรี่ นำมาสับเป็นชิ้นเล็กๆ นำไปตากแดดให้แห้ง ก่อนใช้ชงเป็นชาน้ำดื่ม น้ำมันหอมจากใบเตย ไปเป็นส่วนผสมของน้ำยาปรับอากาศ ใช้เป็นส่วนผสมของเครื่องสำอาง ครีม ทาผิว แชมพู สบู่ หรือครีมนวด เป็นต้น นะครับ มันก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ มันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บางคำผมก็พูดขาดพูดเกินไปเนาะนะครับ แต่ว่าก็อยากให้เพื่อนๆลอง อ่าใช้ การดูเบื้องต้นนะครับ ว่าลักษณะนะครับว่ามันพอๆกันไหมนะครับ ก็คืออย่างที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยฮะ การเว้นวรรคนะครับ การเว้นวรรคเนี่ยของเขาไม่มีนะครับ ซึ่งมันก็ ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเรา ไม่ได้เน้นให้มันเว้นวรรคเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เรามาเคาะเว้นวรรคเอาทีสองทีก็ได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีสาระความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มา ให้เพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะนะครับ ให้เพื่อนๆนำไปใช้นะครับ สำหรับใครที่มีทริคอะไรนะครับ เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากให้ มีคลิปประมาณนี้นะครับ มีอะไรแนะนำเพิ่มเติมก็เสริมกันเข้ามาได้นะครับ ก็เดี๋ยวพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานก็กำลังมีแนวคิดที่จะกลับมาทำคลิปนะครับ ที่เป็นสาระความรู้ให้กับเพื่อนๆ เช่นกันนะครับ ก็คือจะพยายามกลับมาทำให้แล้วกันเนาะนะครับ ถ้ามีเวลานะ ครับงั้นต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ยังสนใจนะครับ แล้วก็ยังติดตามช่องของผมอยู่ยังไงต้องขอบคุณจริงๆครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ